สวัสดีคนหลงที่หลงกันเข้ามากันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็แค่ยิงไนท์ไปตั้งหลายหัวแค่นั้นเองนะครับ ก็มานับกันดูนะครับว่าได้กี่หัวแต่ปกคลิปก็น่าจะบอกแล้วแหละ
ไหนไหนไหน
ไหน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  งานวะ
หัวแหลมเปี้ยวเลยหัวแหลมเปี้ยวเลยนะ เข้าบ้านไปตัวหนึ่งปะเมื่อกี้
พี่ปั๊มก่อนใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ได้ตามนะในบ้านอ่ะ
ฮัลโหลน้องข้างหลังประมาณ2-3 ตัว
สามตัวข้างหลัง
สามตัวสามตัวข้างหลังอ่ะ
ที่ผ่านแล้วชนพุ่มกู
หลังสามตัวเลยหลังสามตัวเลย
ไอ้เหี้ยพี่เปิดชนพุ่มวะ เหี้ยแน่ ระวังระวังนี่มันอยู่ตรงนี้กันเนี่ย ระเบิดพี่หมดว่ะ
ในบ้านในบ้านตาย ในบ้านตาย ในยุทธไปเนี่ย
น่าเสียดายนะครับ ที่เป็นไนท์ติดหยุด ถ้าไม่ติดหยุดเขาคงถอดไปแล้วแหละ คือเพื่อนเราเนี่ยไม่กล้าเล่นนะครับเดี๋ยวเรานำให้เพื่อนดีกว่า
ไม่มีแก้ปวดแล้วดิ
นี่มันวิ่ง ตรงป้อมตรงป้อม
ไม่เป็นแค่ปวดอ่ะใครเอาไหวอ่ะ
ตายหนึ่ง
สวย
เฮ้ย
ถ้าเราไม่เดินก็คงไม่มีใครเดินนะครับชาติเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอ้อมไปกล่องแอดออฟกล่องแอดออฟ กล่องแอดออฟ ไอ้เหี้ยไอ้เกาะพังเลย
อุ้ย จะตาย
กลัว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 
มุมมันเล็กนิดเดียวเองว่ะมุมมันอะ ไอ อย่าโล่งกันนะอย่าโล่งนะ
วิ่งขึ้นข้างบน
ไอสัตว์ก่อพี่จะพังแล้วจะพังอีก
ขึ้นข้างบนตัวหนึ่ง
มันอยู่หลังหินใช่ปะ
ข้างบนตัวหนึ่ง อยู่ตรงบ้านอ่ะตอนที่ขึ้นบันไดไปอ่ะ
สวยสวยสวย
ข้างบนเลยใช่ไหม
ดาวดาวดาว ขวาอีกตัวหนึ่งหลังนี่ ตายหมดอ่ะ
ตาย
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมาไว้ หลังมาไว้หลังมาไว้ หลังมาไว้ ฝั่งนู้นมา เออจริงจริงพูดจริงจริงมาแล้วโอ้เกาะ
แน่
กันมา โอ้เกาะมันก็แตกว่ะ เฮ้ยมันวิ่งไปกำแพงอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มันวิ่งไปกำแพงตัวหนึ่ง นี่วิ่งหลุดกำแพงไป
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
mark แดง mark แดง นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ตรงกล้องพี่ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ตายกัสออสการ์ออสการ์แคนเทนี่
ก็เห็นผมยิงปะ ไม่เห็นผมยิงปะตอนแรกผมยิงมันเจ็บแต่ว่ามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เรียบร้อยเลย ไอ้กูตายแล้วไหนอยาก
โอ้ยทำจริงที่ไปเข้าไป ที่มันไม่ มันได้เนาะมันได้นะไม่ได้
ไม่ได้ใจได้เลย
ไม่ได้ เด็กได้ไหมวะ
ได้ใจไม่ได้เลยอะไร
ปิ้งปิ้งก่อนนะครับ
โอ้ย
<coughs> เกมแรกก็เดือดขนาดนี้แล้วเนี่ยเกมต่อไปจะเดือดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ
ตามยอดจีซาด้วยนะครับคุณเตอร์ครับ
แต่งแต่งท้ายเหลืองอ่ะ
สตรีมทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์
มีแค่สองตัวปะ
ตาย หัวเป็ดหัวเป็ดหัวเป็ด
มาไฟแรกนี้เราก็ไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะครับ
เดี๋ยวตัว
โคตรอ้วนเลย
เพื่อนเราเก็บของนานเหลือเกินครับเรามาเล่นคนเดียวดีกว่า
ไม่ร้อย
ไอ้กันมันจะเวอร์เกินไปละ
โอเค
ไอ้ข้อมาเล็ก
กลางแจ้งเหรอ
ข้อมาเล็ก
ข้างหน้าพี่
โอเคกล่องปีนป่ะ
เออข้อมาเล็ก
โอ้เพื่อนตาย
ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่ก็คาหัวนะครับแต่เอาหัวตัวนี้ก่อนละกันนะไหนฟรี
สวยสวยสวย
กว่าเราจะไปถึงเนี่ยเราก็ต้องรีแม็กก่อนอีกนะครับเพราะถ้าเราไม่รีแม็กเนี่ยอีกแม็กหนึ่งผมมันไม่ใช่61นะครับถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ยมันมีเพื่อนมันเนี่ยก็คือจบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมันไม่มีเนี่ยก็ถือว่าดีไปนะครับบางทีกูก็เหนื่อยนะว่ากูพูดอะไรเนี่ยกูพูดอยู่คนเดียวด้วย
สวยน้อง เอ้ยตัวนึง มีทุ่ง ร่องน้ำ ทุ่งร่องน้ำ เอ้าน้องตายน้องไม่
มันเหลือกี่ตัววะ
แล้วประเด็นคือพูดคนเดียวไม่เท่าไหร่นะแล้วพูดไม่รู้เรื่องซะด้วย
เจ็บที่อะไร
มาแล้วกันมาแล้วพี่มาแล้ว
ดูสถานการณ์ตอนนี้
สวยมีอีกวะไอ้เหี้ยแสงจอดรอบว่ะแต่เลยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มันอยู่บ้าน
ไอเราก็คิดว่าคนนะที่ไหนได้ของมัน drop แม่งวางอยู่ข้างบนนึกว่าคนเห็นขาวๆคิดว่าคนไปหมดอะหลอนหมดแล้วอะ
บ้านกลางทุ่งอ่ะมีคลื่นเสียงยิงอ่ะ ไม่มีนะน้ำบอด
โอ้โหหน้าทิ่มเลยเหี้ยตัวเนี้ย
ไม่ได้บั๊กด้วยนะครับแปลว่าเพื่อนมันดึงไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็ไม่เห็นวี่แววของเพื่อนมันเลยสักแอะเดียวนะครับไม่เห็นเลยนะครับ
โดนเก็บพี่ ผมได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย
ใช้คำว่าไม่เห็นเลยไม่เห็นที่อะไรเลยแม่งไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนไอ้ที่นึกว่ามันคานอยู่ตลอดเวลานะไม่เห็นอะไรเลยทั้งที่ใส่
เพื่อนมันอยู่แถวนี้แหละ
อุ้ยผมตาย
ในด้วยซ้ำนะครับ
โน่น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 
โอเคในที่สุดมันก็เปิดตำแหน่งสักทีนะครับมันหนีไปบ้านกลางนะครับเพราะว่ามันยิงเพื่อน
บ้านกลางบ้านกลาง
เหี้ย
โอเคโอเค
เราแตกแล้วเรียบร้อย
คมจัดเลยว่ะเหี้ยผมตายโล่งๆเลยโอ้
การกัดระวังนะโอเคข้างล่างข้างล่าง การพี่ปาแล้วเปิดไป
ไอพี่สติการ์ดท้ายขึ้นท้ายมา
ซ้ายเหมือนจะมีว่ะมันไปเก็บไหนกันเหรอวะ รถถ่ายกัด เนี่ย
แต่ว่า
ตอนนี้เนี่ยตี้มันเนี่ยผมยิงไป2 ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าตี้มันมี4ตัวไหมแล้วก็ตรงนี้มันมีคลื่นตัวหนึ่งนะครับแต่ก็มารู้ที่หลังก็สายไปแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตรงที่เราปามันเนี่ยมันคือระเบิดเสียงเท้านะครับส่วนจริงๆเนี่ยมันหนีไปซ้ายนู้นแล้วนะครับนะที่เพื่อนบอกนะครับก็คือตี้มันเนี่ยมีกันแค่3คนเอง
คลื่นอะไรไม่รู้อ่ะ จะโดนฟรีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ระยะใกล้พี่เล่นได้เนาะ
มีอะไรขาว
มัน
ๆเต็มหมดเลย
นั่นแหละศพผมอ่ะนั่นไงดูศพผมเลย
ฮัลโหล
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตายปะ
โอ้ย
โอ้โหไนท์มัน เฮียแต่งตัวเหมือนบูเลยวะ เข้าใจแล้ว ว่าได้จริงนะได้จริงนะ ประเด็นคือว่าถ้าเป็นไหนวะไปทั้งหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย ผมเป็นอะไรเลย
เปิดประมาณนี้
พี่เดี๋ยว
ก็เอาไหนไหนมาเลย
ของเต็มเลย แต่งดี
โหลบมาแล้วตาย ไอ้บ้า
แม่เห็นตอนแรกนี่ผมละเสียวหัวจริงๆนะครับนึกว่ามันเป็นไนท์ซะอีก
บนเหรอ ตาย
โอเค ตอนนี้น่าจะหมดแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็เดินออกกันดีกว่านะครับ
ไหนวะน่ะ
จะได้อย่างไรแล้วมันฟุกขนาดนั้นวะ โอ้ฟุกอะไปมาคุยมาแม่งเข้าหัวไปเดียวเลย เราไม่ก็ไม่แจ้งไม่เกี่ยวเลย โอ้ยไม่บอกนะว่าตายไม่เปิดแบบนี้ ดีนะไม่ได้ตายไปเหี้ย ไปดูในกระเป๋าไปดูในกระเป๋าตีสี่ผมไงก็ปกติที่ไม่ของมีสุดท้าย จะไม่ไอ้กูตายที่กูมาดอก แค่ตอบคำเดียวได้ไหมโอ้ มึงถามมาเล่นไหมแค่ตอบคำเดียวบอก
ใช่ดิเราไม่ทำ
โอ้โหพี่ได้กูถ่ายของก็ดีกับขนมไปนี่ไม่ดูพี่เอาขนมไปไว้ข้างกุฏิ
ก็เกมนี้นี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เพราะว่าถ้ามาเรียงตัวเนี่ยผมก็ให้หมดทุกตัว จะนงจะในผมก็เอาหมดอะแค่นั้นแหละ
ถ้าของแดงให้พี่นะ
ไหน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 ตายหนึ่งกลางถนน ฝั่งบ้านกลางทุ่ง
สวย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 
ฝั่งบ้านกลางทุ่งเดี๋ยว mark ให้อยู่ประมาณนี้ประมาณ
สวย
mark แดงเลยพอๆกันอะพอๆกันแถวๆนั้นแหละ
ตาม กัด หลบลีโลก่อน เดี๋ยวตีไว้ก่อนประมาทไม่ได้คิมระวังซ้ายนะเผื่อป้อมมันแยกกันดันมาตีใหญ่ๆ
นี่ไง MK นอนอยู่ท่อเนี่ย
อุ้ยไหนไหนจริง
นอนอยู่ท่อนอนอยู่ท่อเลย
ปืนใหญ่ปืนใหญ่
ตาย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 
ลองท่อใช่พี่ข้างล่างข้างล่างพี่นมใหญ่พี่
ตายตาย
ท่อล่างเลย
แล้ว
สวยพี่
ตายตายตาย
นี่กูเกือบ
ข้างบนตายตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
อยู่ไหน
พิมพ์ถอยมาพิมพ์ เฮ้ย
โอ้มันโดนหลังมันโดนหลัง
โดนได้ ตายเลย
หลังมา
เฮ้ยบนสะพานนี้สะพานนี้ เฮ้ยเหลือข้างรถข้าง
อืม
สวยพี่บนหัวมาบนหัวมาบนหัวมาบนหัวผมมาบนหัวผมมาบนหัวผมบนหัวผม
ตายหนึ่งสองหนึ่งสองตาย
เฮ้ยมันเก็บศพคิมมันเก็บศพคิม
แรงตกหิน
เอาระเบิดยัดอยู่ระเบิดยัดนะ
ตาย
เอ้ยแกปวดหมด
หนึ่งตายหนึ่ง คอนเทนเนอร์อีกหนึ่ง
สวยพี่สวย
ข้างบนข้างบนปืนใหญ่ปืนใหญ่
โอ้โหกูตาย ไอ้เหี้ยไอ้ฟอร์เหี้ยอะไรเนี่ยโคตรแรงเลย
MK MK กระต๊อบมี
ระวังนะสองตัวนะ สองตัวคอนเทนเนอร์หนึ่งแล้วก็
ไหนพี่ตกว่าพี่ก้า
มันเขียวอยู่ตรงหินทางขึ้น ตก ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ผมไม่ได้ใส่ไนท์พี่กัสผมไม่ได้
สู้ ชิว
เอาเหรอ
ใส่ไนท์
โอเคโอเคโอเค
เซตไนท์
อยู่สะพานอยู่สะพาน
อุ้ยนี่ไง
ๆนี่
โอ้
เออ
เคตรงนี้ตรงฝั่งบ้านกระต๊อบ
ไอ้บ้าน
กระต๊อบ
กระต๊อบเห็น
มาร์
บน
แล้วเห็นแล้ว
คมาร์คมาร์ค
กระต๊อบบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่หลังบ้านเลย
เดี๋ยว
บาสแก้ปวดบาส
มักแดงนะ
แก้ปวดกระต๊อบบนกระต๊อบบน ถอดไหนเล่นได้นะ ว่าไหวถ้าถอดไหน มุนบิดโดนกูเซิง
อุ้ย โอ้
สะพานโอ้โหไอ้เหี้ย
ข้างบนสะพานใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่มาแล้ว
ปืนแล้ว บาส
MK MK MK
ไอตัวอ้อมปะ
ไม่รู้อะ
มันใส่ไหนอยู่นี่หว่า
ใส่หน่อยด้วยแล้วนะ อืม
เชี่ยเอาไนท์ใครมาใส่วะไนท์มันเหรอ ที่ไหนนะเชี่ย ไนท์ติดยุทธดูจากทรงอะ
เขาสองตัวเลยนะ บนหินบนเขาระเบิดดิไม่ใช่เขาระเบิดไอ้ปืนใหญ่ เขาบอด
What
ไอ้ขาหัว
ฟังของพี่
นึกว่าวิ่งไล่จับหนูที่ไหนแม่งหายไปโคตรนานนะครับแม่งเล่นกันเป็น10 นาทีเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันไนท์ติดยุทธมันไม่ยอมมาเล่นสักทีนะ
รออะไรอ่ะ
คือตอนนี้เนี่ย map มันยังไม่หมด map นะครับคือแบบว่าเพื่อนเราเคลียร์กันไม่หมดไม่พอนะครับแล้วเหลือเราคนเดียวไม่พอของเราก็เก็บไปไม่ได้นะครับเพื่อนผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเราเนี่ยเก็บของเท่าที่เก็บได้ใส่ลิกละกันนะครับแล้วก็พยายามเก็บของเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เก็บให้ได้ของตัวเองด้วยเพราะว่ายังไงก็ได้ไนท์มาตั้ง
รอ เออ ไม่ดีไม่ดี พยายาม
2 หัว
พยายาม
นะครับก็แค่นี้ก็พอแล้วแต่ว่ามันยังไม่หมด map ไงถ้ามันหมด
อุ้ย
map ผมก็คงจะเคลียร์ของออกสัก4 ล้านไปเลย
ไม่ไหนไม่รู้
อ้าวชิบหายละ
ไอสัตว์ไอเวน
แถวปืนใหญ่เปล่า
มีคนดักรูดผม
อย่ากดดันอย่ากดดันอย่าโลภ
นี่ไงเฮียมึงมาดิ
น้ำเล่น
คือเห็นของแค่นี้เนี่ยคือเราเก็บไม่ได้แล้วนะครับ คือเราต้องปล่อยนะครับเพราะว่าแบบมันคือของมันเวล4อ่ะคือของแบบ
โอ้ยยูจีนี่หว่า
tier 4คือเราไม่เก็บเลยนะเพราะว่าหลีกเราเก็บได้แค่ในหลีกแล้วก็ออกอย่างเดียวนะครับตอนนี้
โอ้ชิบหายไม่ชิบหายไกลโอ้ย เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ยิงกันขนาดตัวต่อตีเนี่ยยิงแล้วไม่มีการนะไม่ได้ว่ายืนยิงตายอย่าเขา หรือว่าได้พอไหนดีวะ
ตอนไหนได้ เข้ามา
อยากจะเก็บอีกว่ะ แต่มันได้แค่นี้แต่มันได้แค่นี้
แทบจะไม่มีจังหวะให้พูดเลยนะครับ ก็ผมขอพูดต้นเกมสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เกมนี้นี่ผมมากับเพื่อนเนี่ยเหมือนผมมาคนเดียวนะครับอีกคนนึงก็หลุดอีกคนนึงก็ตายฟรียังไม่ได้ลั่นสักนัดเลยนะ
Enemy detected. Understood.
เรียบร้อยครับ เพื่อนเราไปแล้วหนึ่งเหลืออีกคนนึงอีกคนนึงนี่ก็เป็นต่างชาตินะครับเขารู้จักผมกับตอนเล่น beta test นะครับนะส่วนคนนึงเนี่ยคือมาจากสุ่มแชทโลกมานะครับแล้วเขาขอเล่นด้วยผมก็เลยโอเคก็ลุยเลยละกันสรุปก็คือเขาไม่ได้ลั่นสักนัดเลยนะโดนดักลูดตายห่าตายโห้งก่อนใครเขาเลยอ่ะไปก่อนใครเขาเลยอ่ะ ทุกคนเห็นเพื่อนเราไหมครับเบอร์หนึ่งนะคือเขาหลุดไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหลุดนะเพราะว่าเขานอนนิ่งแน่นิ่งไปเลยนะครับ เหมือนมันยังจะไม่อยากให้ผมออกนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นกับมันดีกว่านะ เพราะว่าไหนๆมันก็มีเสียงเรียกเราขนาดนี้แล้ว ผมอยากได้ไนท์พอดีด้วย ผมขอของมาแอบไว้ในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแจมอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราเอาของแอบไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยขวาที่เหยียบหินเหยียบดินมาในคนนี่หว่าเนี่ย น่าจะเป็นตัวไนท์แน่เลยนะ โดนไม่โดนไม่รู้แหละ เดี๋ยวกูปาไปก่อนอ่ะ เลยกูไม่ตายมึงก็ตายเองแค่นั้นแหละ กูทำไปได้ยังไงวะเนี่ย สลับดูหน่อยนะทุกคนเผื่อมันบั๊กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หวังลมๆแรงๆอ่ะไอ้เหี้ย มันยังมีศพที่มันยิงกันไว้อีกนะทุกคน แต่ว่าผมปล่อยให้เพื่อนเก็บแล้วกันนะ เพราะว่าตัวที่ผมยิงนี่ก็เยอะมากพอแล้ว แถมยังมีของตรงที่ผมทิ้งไว้อีกนะครับ ผมยิงไป3ตัวที่มันเหลือเนี่ยมันจริงๆมันต้องตีกันต่อนะ แต่ว่าเราเหมือนจะเป็นมือที่3ก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะครับ ไอตัวนี้นี่ผมก็ปล่อย MK ให้เพื่อนแล้วกันนะเพราะว่าคือเพื่อนไม่ทำอะไรไม่พอเนี่ยแถมยังจะรวยอีกนะครับแล้วก็เราเอาแค่กระสุนก็พอแล้วกันนะครับนะก็ให้เพื่อนไปแล้วกันเพราะว่า ใจดีพูดง่ายๆคือกูใจดีนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดว่ากูเก็บไม่พอกูเก็บไม่ไหวกูเก็บไหวครับแต่ว่าผมใจดีไงแค่นั้นเอง ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นี่ก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็นะครับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมอยากจะถามจริงๆนะครับว่าจะให้ผมตัดช็อตเก็บของมาให้ดูหรือเปล่านะครับหรือว่า เอายังไงดีคือถ้าไม่ดูผมจะได้ไม่ต้องเอามานะครับผมจะได้เอามาแค่ช็อตยิงแล้วก็ออกเลยอะไรอย่างนี้นะครับ